สวัสดีเหล่าสาวกนักล่าปีศาจทุกคนด้วยนะครับผมกับผมผมมาเก้อีกเช่นเคยนะครับกับ Devil may cry 4 ในเรื่องของ Vergil ใน part ที่ สาม แล้วนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับเนื่องจากว่าน้องแมวผมป่วยอยู่นะครับผมก็ต้องดูแลน้องหน่อยเนาะโอเคนี่ก็กลับมาทำคลิปแล้วนะครับผมแต่อาจจะแบบไม่เยอะมากครับเพราะว่าผมต้องไปดูแลน้องนะครับโอเคมีอยู่ เจ็ดพัน ใช่ไหม เอ่อ ก่อนนะ โอ้โหใช้ของโคตรเยอะเลยบ้า โอเค Holy Water อื้อหือใช้ของเยอะมาก โอเค เริ่ม mission กันเลยดีครับ ไปกันเลย เอาล่ะ เรามาลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับ อ่า ไอปีศาจผ้าคลุมครับ เข้ามาเลย มา Bristling Blade มาซับซับไอ้บ้าไม่โดน มาซับซับเสยไป มาซับซับหมุน Rider Kick ไปต่อยต่อยเฮียโอเคตุยครับมาอีกตัวหนึ่งยิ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 งเอาละกระโดด Stinger ไม่โดนไปอุ้ยไอ้บ้าเฮ้ยเดี๋ยวกันได้กัน โอเค Round Trip ไปโดนครับโดนโดนโดนมายิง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  มาสิยิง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 โอเคหมดแล้วไตรไป Helm Breaker Lunar Face หน้าเสยซับซับหมุนตามด้วย combo Lunar Face ไปเรียบร้อยครับตุยเลย <laughs> โอเคทางก็เปิดแล้วครับผม เราก็ไปกันต่อเลยนะฮะ ไปวิ่งไปวิ่งไปไปตรงเก็บของเก็บของอะไรละวิ่งไปเลยครับ อยู่ตรงนี้เอง อ๋อเสียงแบบนี้ไอ้พวกอัศวินครับ Bristling Blade ไปมาซับซับไอ้บ้าเฮ้ยมีโล่เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันโอ้ยกระพริบกระพริบอือหืออือหือกดผิดไอ้บ้าเฮ้ย Rider Kick ต่อยต่อย มาสิ Rider Kick ต่อยต่อย มาเตะโอ้โห มาเลเวลเกอร์ Lunar Face ไป Rider Kick โอ้โหอะไรวะเนี่ย Rider Kick มา เตะไปต่อยต่อย โอ้โหโดนโดนเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เอาเดี๋ยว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 เยี่ยมาสิพวกเป็น Rider Kick ไปเตะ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 แค่ เฮียโอเคตุยครับเตะไปเตะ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 เฮ้ยเชื่อเรียบร้อยโอเคไปกันต่อ อ๋อตรงนี้มากามาโตะ ปึ๊บ อ่ะปึ๊บปึ๊บบิลโบไอ้บ้าไอ้ไม่โดนเอ้ยโอเคโดนโดนโดน <laughs> นึกว่าไม่โดนเนี่ยโอเค เอาละใช้ไจโรเบต ให้ไปตรงนู้นนะฮะ เอ เราต้องไปให้กระแทกตรงนู้น too late อ่าอย่างเท่เอาละทำไงวะ <laughs> ลืมนะฮะไปดูแลแมวมาลืมหมดแล้ว อ่ะยิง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 นี่ ถึงไหนเอ่ยไปเช็คสิ โอ้อยู่ตรงนี้เลยเหรอโอเคเยี่ยมเลยฮะ เอาละ ยิงยิงยิงโอเคตีเลยเรียบร้อยครับวู้ฮู้ ไปชั้นล่างฮะ มาแล้ว อ๋อ ไอเทมปิดเอาไว้ฮะแน่นอนมันก็ต้องมีพวกมารผจญเข้ามาเลยไอปีศาจผ้าคลุมแล้วไรไปอ่าโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามาบังหน้าจอโอ้โหมองไม่เห็นเลยไอ้พวกเวรเอ้ยมาไม่ไง Rider Kick ซับซับมา เสยไปซับซับหมุน Rider Kick ไปมาสิ ต่อยต่อยเตะไปตุยเลยครับ <laughs> โอเค ไอเทมก็เปิดให้เราแล้วนะครับ เอาละเราไปเอาไอเทมกันเลยครับผม นี่ Wings Talisman คือเราสามารถกระโดดแท่นนี้ได้นะฮะอ่าเหมือนในภาคสามเป๊ะเลยนะครับ นี่เราต้องกระโดดไปบนสุดนู่นเลยนะฮะ เอาละกระโดดไปเลยปึ๊บปึ๊บโอเค บึ๊บ เอ้าตรงไหนวะ อ๋อตรงนี้ ปึ๊บโอเค ดึง ดึงโอเค มาแล้ว โอ้โหตรงนี้ลานคุ้นๆนะเนี่ย เอาละจอสเป็นคัตเอสเอาอ๋อลืมไปเกรดไม่พร้อมนี่หว่าไอเกรด compensation ฮะมันยังไม่ครบมาเสยไปซบซบหมุนแล้วก็ Lunar Face ไปมาสิจอสเป็นคัตไป เอาอีกวิกนี่ไงวู้ฮู้มาจอสเป็นคัตซบซบ มาซบซบเฮีย มิลันโบเฮเชื่อมาสิเอาละบอสเอ็ด ไรไปโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไรไป ซิงเกอร์เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน Blistering Blade โอเคหมดแล้ว Lunar Face ไป Lunar Face โอ้โหขัดจังหวะไอ้เวนเอ้ยอ่า Blistering Blade เสยซบซบหมุนแล้วก็ Rider Kick ต่อยต่อยเตะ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 เรียบร้อยครับผม โอเคทางก็เปิดแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปกันต่อเลยครับผม เอาละตรงนี้ จำได้ว่ามันจะเป็นไอ้เจ้าฟรอสใช่ไหมนี่เสียงน้ำแข็งมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วมา Blistering Blade Lunar Face ไปเอาละเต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 ะเชื่อเตะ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 เฮ้อเชื่อมานี่ไงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน Judgment Cut ไปเอาละฟอสเอ็ดซิงเกอร์ซบซบไดรฟ์แล้วตามด้วยซิงเกอร์ไม่โดนบ้าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาละไดรฟ์ไป โอเค ยังไม่หมดครับไดรฟ์แล้วตามด้วย overdrive แค่ มาสิเวนซิงเกอร์ไปซบซบเฮ้ยมันจะต่อยพื้นน้ำแข็งนี่ไงซิงเกอร์เอาละมิลเลียนซับไอ้บ้าไอ้ไม่โดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาละ Lunar Face ไปได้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 เชื่อ อ่ะเรียบร้อยครับ เอาละเดี๋ยวเราต้องไปตรงไหนนะลืมเอ่ออ๋อโอเคออกไปด้านนอกครับว่าเราได้ Wing Talisman มาแล้ว เอาละออกไปด้านนอก นี่ครับ เอาละกระโดดขึ้นไปเลยนะครับ ไอ้บ้าไม่โดนโอเคตรงนี้ แล้วก็สับเลย cutscene นะฮะ อืม สับ เก็บคาตานะ วู้ฮู้ เต็มเต็ม อืมลงมาแบบเท่ๆ เอาละทางใต้รูปภาพมีทางลัดอยู่ งั้นก็เข้าไปกันเลย โอเคเข้าไปกันเลยครับ เลี้ยวมา ทีนี้ก็ เลี้ยวไป มาในนี้ แล้วก็ วิ่งตรงยาวๆครับ ยาวๆไปครับยาวๆไป จบ mission จ้า โอเคเดี๋ยวเราไปต่อ mission ต่อไปกันเลยนะครับผม เอาละ mission ที่หกครับผม เดี๋ยวก่อนนะว่าเราอัพอะไรได้หรือเปล่า มีอยู่ เก้าพัน เบวูฟอัพหมดแล้ว Ability หลักหมื่นทั้งนั้นเลยอ่ะ สองหมื่นอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ยโอเค mission start ตรงนี้เอาละ เราต้องกระโดดลงไปข้างล่างนะครับ โอ้ ลึกมากเอาละฟอร์เอ็ดเอ็มเบรเกอร์อ้าวไอ้บ้าเอ้ย อ่ะตัวนี้ก็ได้ <laughs> โอเคไป มาตรงนี้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้อ๋อของอืมช่างมันดีกว่าฮะไม่ต้องตี เสียเวลานะ เอาละตรงนี้ จำได้เอายำโตะมา อืม cutscene ครับ ปึ๊บ อืม ไอฉลามปีศาจนั่นเองมาเลยพวกเวนอ่ะยิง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  Bristling Blade ไปตบตบเฮีย ตบตบ มาสิจอสเมนคัทไปเฮ้ยเดี๋ยวนี่นี่เฮียโอเคตัวครับตบจอสเมนคัทไป โอเคอีกตัวหนึ่งยิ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 งวู้ฮู้ มาจอสเมนคัทโอเคเหลือสองตัวยิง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 มาโอ้โหยัดแค่โดนมา เอาละ ไอตัวนี้ก่อนซบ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 เยี่ย โอเค ขาดครึ่งเลยทีเดียวโอ้โห เดี๋ยวก่อนได้ตัวนี้ ยิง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 โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย อย่าหลบไปหลบมาสิวะเอ้ยน่ารำคาญเว้ย โอ้ยเวนเอ้ย เดี๋ยวก่อนนะโอ้ ไอ้บ้าเอ้ยกว่าจะจัดการได้โคตรนานเลย โอเค ทางเปิดแล้ว โหตีกับมันนานมากเลย โอเค ไปกันต่อเลยครับเฮ้ยหมุนมุมกล้องก่อนโอเคไป ไปกันต่อเลยดีกว่า ตรงนี้ เข้าไปกันเลยครับ ไอ้บ้าเอ้ยกดผิด โอเค cutscene ครับ ทางปิดนะฮะ อ๋อ ไอ้ลูกเต๋านี่นะ นี่ครับอ๋อโมเดล Vergil นะ มาครับลูกเต๋าปีศาจ จำได้หรือเปล่าฮะ ผมนี่จำได้ขึ้นใจเลย <laughs> โอเค puzzle นี้ก็โคตรง่ายเลยครับ เอาละหนึ่งสี่สองหกสามห้านะครับจำไว้ โอเค หนึ่งสี่สองหกสามห้าหนึ่งสี่สอง โอเคเอาเลขสองกันครับ เอ๊บ หนึ่งสองสีเหลืองจะวับไปเลยนะฮะ โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอาละ มาเริ่มกันใหม่นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตไปนับก่อนนะฮะ ตัวเราอยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่งสองสาม สี่ห้า หกโอเคหกนะครับ หนึ่งสี่สองหกเรียบร้อยครับ ถูกเหมือนล็อกหวย ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สีฟ้าครับเราก็จะได้ของมากมายเลยวู้ฮู้ อ่าเลดออฟมาเป็นฝนตกเลยนะฮะ <laughs> โอเค เริ่มกันอีกสักรอบหนึ่ง เอาละสีเหลืองครับหนึ่งสี่สองหกสามห้าหนึ่งสี่สองปึ๊บ ร้อย ปึ๊บ หนึ่งสองวาร์ปเลย เอาละต่อไปก็เลขหนึ่งนะฮะ เอาละ อืมฮึ โอเคหนึ่งสี่สองหกสามห้าหนึ่ง เรียบร้อยครับ ปึ๊บ หนึ่งวาร์ปเลย โอเค เอาละตัวเราอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้า เอาละ ไปเริ่มนับกันเลยหนึ่งสี่สองหกสามห้าฟึบ เรียบร้อยครับ เลขห้า ปึ๊บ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 เรียบร้อย ทางก็จะเปิดนะฮะ อืม โอเค ทางเข้าอยู่ตรงนี้ เกือบหาไม่เจอแล้ว เอาละตรงนี้ฮะ บอส ไอแอ็กนัส มาเลยโอเคยิงเดี๋ยวกันนะนี่ไงไอ้ดาบเวนยิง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  ฮู้ฮู้ฮู้ยิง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 ซับ ซับซับนี่ไงไฟเดอร์คิกไม่โดนเหรอยิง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 มาสิมาสิยิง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 โอ้โหยัดเค เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้ย ยิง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  ยิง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 โอเคแตกครับยิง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 รีสลิงเบดไปยิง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 วู้ฮู้ เดี๋ยวก่อนโอ้โหโดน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 อ่ะซับซับหมุน เอีย มานี่ไงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อือหือปล่อยสายฟ้าครับไม่โดนหรอกนะเอาละยิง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  Bristling Blade ไปยิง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 เฮ้ยมันไม่โดนหรือไงวะนี่ไงอ่ะนี่เฮ้ยไม่โดนจริงด้วยเนี่ยเดี๋ยวก่อนนี่ไง มาซับซับหมุนเอีย เอ๊ะทำไมมันตีไม่เข้าวะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาละยิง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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนวู้ฮู้ นี่หลบได้ครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไอ้นี่ก็จะยิงอย่างเดียวเลยเฮ้ยหลบหลบ เอาละดอสเบนคัตเอ็นปุ๊บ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  แตก วู้ฮู้เอาละยิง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 ปล่อยสายไฟอีกแล้ว วู้ฮู้ อ่าแค่นี้เองเหรอเอาละยิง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 มาสิหมุนไป ไฟด้วยคิกอุ้ยหลบหลบหลบ มาสิ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไม่ได้เกิดครับยิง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 มาสิมาสิ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ยิง โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อือหือไม่ทันครับไอ้บ้าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอเคมาตรงนี้ครับยิงยิงยิงอุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนติ๊กติ๊กนี่ไงมาสิ นี่ไงแตกครับโอเค เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยิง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 หลบได้จ้ายิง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  โอเค ปุ๊บปุ๊บ จอห์นมันคัดไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวติ๊กเกอร์ยิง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 เฮ้ยปล่อยสายฟ้าโอ้โห มันจะทันได้ยังไงเล่าโอ้โหไอ้มอนเวนอ่ะเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันโอ้จะจัดการมันยังไงเดี๋ยวเนี่ยโอ้ย เราไม่ใช่ Nero เว้ยเราคือ Vergil เราไม่มีท่าจับนะฮะไอ้ไอ้นี่ไงแตกไป นี่ไงจัดเป็นขัดเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันตบตบ นี่ไง เดี๋ยวก่อนนะ โดดตบตบหมุนเอี้ยจัดไหมครับเฮ้ยลบลบลบโอเคโอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ผมว่า ใช้ item เลยดีกว่านะฮะ Holy Water เลย โอเคน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ โอเคยิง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  Whistling Blade ยิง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 มันตีไม่เข้าหรือยังไงวะเนี่ยโอ้ยไอ้เวรเอ้ย เดี๋ยวก่อนนะยิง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 โอเคผมขออนุญาตตัดเลยด้วยกันนะครับผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะโอ้ยโคตรน่ารำคาญเลยพวกนี้โอ้ยเราต้องตีสะท้อนมาให้มันโดนกระจกนะครับผมเดี๋ยวดูให้ดีนะครับเอาละนี่ไงตบตบตีสะท้อนไปเรียบร้อยครับโอ้ย ไอ้บ้าไอ้โคตรเหนื่อยเลย <laughs> โอ้ละ มาตรงนี้เลยฮะ ก็คือเวลามันมันจะมาตีเราใช่ไหมเราก็ตีสวนเลยฮะมันมันก็จะเด้งไปตรงกระจกเลย โอ้ย เหนื่อยเป็นบ้าเลย เฮ้ย โอเค ปิดเขื่อนนะฮะเพื่อให้สะพานมันมา โอ้โหผมตีกับไอ้เจ้าแอคนั้นนี่โคตรนานเลยอะ โอ้ย เหนื่อยเป็นบ้าเลย <laughs> เอาละสะพานมาแล้วนะฮะ นี่ มอนบ้าอะไรวะเก่งกว่าบอสอีก <laughs> ไอ้มอนดาบเนี่ย <laughs> เอาละสะพานเชื่อมแล้วนะฮะ นี่คือทางที่เราจะต้องไปต่อนะครับ ทางเปิดแล้ว โอเค Too late อืม ตีไป ได้เลดอัพเอาละโอ้ยมุมกล้อง โอเค วิ่งมาตรงนี้ ตรงนี้มีถังตีก่อนอ้าว <laughs> มุมกล้องจ๋า <laughs> เออ โอเค เข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้โอ้โหลานแบบนี้แน่นอนครับมันก็ต้องมีพวกมารผจญ เข้ามาเลย เฮ้ยเสียงวันนี้ไอ้อัศวินนี่นามาเลย Whistling Blade ไป เอาละลบลบเดี๋ยวก่อนนะเอาไปวุบดีกว่าลูน่าเฟสไปเตะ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 เรียบร้อยครับตุ้ย มาอีกตัวหนึ่งยิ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 ง Whistling Blade เตะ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 เฮ้อ ต่อยต่อยไปไปโอ้โหเว้ยเลยต่อยต่อย เอีย โอเคไอตัวนี้ไล่ด้วยคลิกไป ต่อยชาร์จชาร์จชาร์จ Rising Dragon โอ้ยหมดความหล่อเลยไอเวนเอ้ยมาลูน่าเฟสไล่ด้วยคลิกไปต่อยต่อย เยี่ย ไอเวนเลยทำให้ฉันดูแย่ โอเค เราก็ไปกันต่อเลยครับผม นี่ตรงนี้เลย วิ่งกันไป แล้วก็เลี้ยวมาตรงนี้ แล้วตรงนี้ครับ ทางมันก็จะปิดนะฮะจำได้ ไม่ให้เราผ่านไปง่ายๆครับ เราจัดการพวกมันก่อนนะฮะมาเลยพวกเวนไอ้อัศวินมาสิ Blistering Blade Lunar Face ไป เอาละ Rider Kick ต่อยต่อยเตะไปต่อยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวกันนะ เอาละจริงๆ Blistering Blade เรียบร้อยครับ ทางเปิดแล้ว เอาละ ลงมาด้านล่างก็ต้องเจออีกชุดหนึ่งนะฮะ นี่ไง มาให้เราผ่านครับเข้ามาเลยพวกเวน เอาละ เอาตัวนี้อีกแล้วเข้ามาเลย ยิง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 โอเคชาร์จเกณฑ์ก่อนครับ มาเลยมาเลยมาเลยหลบได้หลบโอเค ชาร์จครับชาร์จชาร์จชาร์จ เอาละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเอาใหม่เอาใหม่ผมจะใช้ท่า Judgment Cut End ครับโอเคเก็บเกจนะครับชาร์จชาร์จชาร์จเฮ้ยหลบเก็บเกจเก็บเกจเก็บเกจเอาละเดี๋ยวจะเกิด Judgment Cut End ปุ๊บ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 แลกเป็นทุลีไปซะเรียบร้อยครับ เอาละไอ้ตัวนี้ยังไม่ตายเหรอเนี่ยโอ้มีสองตัวเดี๋ยวก่อนนะไอ้ยะ นี่ไงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน Stinger ไปไม่โดนเหรอเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดกดผิด เอ้ย Rider Kick ไปเอาละ Blistering Blade เดี๋ยวก่อนนะ summon sword แบบรอบตัวได้ไหม เอ้าทำไมกดไม่ได้วะเดี๋ยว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  summon sword แบบรอบตัวสิไอเวนไอ้กดไม่ได้เอ้ย โอ้โหมา Lunar Face ไปกดไม่ได้ช่างมันอื้อหือโดนเต็มเลยมานี่ไง เอาละ Lunar Face ต่อยต่อย ไอ้ตัวนี้ Blistering Blade Lunar Face ไปเรียบร้อยครับ เอ๊ะแปลกจังกด summon sword แบบรอบตัวไม่ได้ โอเคช่างมันดีกว่าฮะ ไม่เป็นไร ไอ้ตรงนี้ กดปุ่มครับกลไกทำงาน เพื่อให้เรากระโดดขึ้นไปนะฮะ โอเค ปั๊ม เอาละโดดขึ้นไปเลย ปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวทางไหนวะ ปึ๊บ มาตรงนี้ครับปึ๊บโอเค ปึ๊บ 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 โอเค ปึ๊บโอเคถึงแล้ว วิ่งไปยาวๆเลยครับ เอาละ เดี๋ยวไปยามาโตะจะได้อินกันหน่อย วิ่งไปครับวิ่งไป ออกไปกันเลย แล้วก็ขึ้นไปแล้วครับ โอเคเดี๋ยวมา เพื่อที่เราจะออกไปนะครับ อ๋อมาตรงนี้มาตรงนี้ลืม ตรงนี้ตรงนี้ เอาละทีนี้ก็วิ่งยาวเลยครับ วิ่งไปยาวๆเลยวิ่งข้ามสะพานไปโอเค ไอ้ฟรอสครับอย่าไปสู้มันเลยฮะเสียเวลา มันไม่ได้บังคับเรานะฮะ วิ่งไปยาวๆเลย เข้าไป ทีนี้ก็ โดดเอ้าโดดลงไม่ได้เวรเลย <laughs> โอเค วิ่งมาตรงนี้ วิ่งไปยาวๆวิ่งไปยาวๆเอาละสะพานเราก็วิ่งข้ามไปเลยครับ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป โอเค วิ่งข้ามมาแล้ว สะพานก็จะปิดนะฮะ อืม ดึงกลับเลยนะฮะ อืม เรียบร้อยเลย น้ำก็ลงมา เขื่อนเปิดอีกครั้ง โอเคส่วนเราก็ วิ่งออกไปเลย วิ่งตรงไป ยาวๆเลยครับ ยินดีต้อนรับสู่ป่าดิบชื้น นี่ไง ว้าวสวยจังเลยแฮะ จบ mission จ้า โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับสนุกกันหรือเปล่าครับสำหรับ Devil May Cry สี่ ในเรื่องของ Vergil นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเอาล่ะถึงเวลาที่ผมต้องไปดูแลแมวต่อแล้วนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับสวัสดีครับนักล่าปีศาจทั้งหลายบ๊ายบายจ้า